ຊິສັກຢາຊາ <laughs> ตอนนั้นยังบ่ทันได้เตรียมใจ
One, two, three, come on!
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພົບກັບສາວ Sorn พาดูพาเที่ยวเนาะ ມື້ນີ້ສາວຊິມາເລົ່າประสบการณ์ในการไปผ่าฟันคุดครั้งแรกให้ฟังเนาะ ว่าเป็นจั่งใดในการก่อนผ่าแล้วก็หลังผ่า เฮาต้องปฏิบัติโตจั่งใดแหน่เนาะ เริ่มต้นสาวก็เข้าไปຮ້ານເນາະ ແລ້ວก็เคาน์เตอร์เพิ่นก็จะถามเนาะ ว่ามื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยัง เฮาก็บอกเพิ่นไปว่าเฮามาผ่าฟันคุดเนาะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็จะให้เฮากรอกประวัติหั้นนะ แต่ว่าสาวเขียนภาษาไทยบ่เป็นเนาะ สาวก็เลยให้เพิ่นกรอกให้ <laughs> สาวก็เลยให้เพิ่นเขียนให้แทนเนาะ เพิ่นก็ถามล่ะว่าเฮาอะมีโรคประจำตัวหยังหรือบ่ แล้วก็แบบว่ามีแพ้ยาหยังหรือบ่เนาะ เฮาก็แจ้งเพิ่นไปว่าบ่มีหยัง แล้วบัดนี้เพิ่นก็มาวัดความดันให้เฮาเนาะว่าความดันเฮาสูงหรือว่าความดันเฮาต่ำเนาะ แล้วเฮาก็นั่งไป เฮาก็นั่งถ่าสักพักหนึ่งนะ แล้วบัดนี้หมอเพิ่นก็เอิ้นเนาะ หมอเพิ่นเอิ้นเข้าห้องกวด เฮาก็เข้าไป แล้วหมอเพิ่นก็จะถามอีกเทื่อหนึ่งว่าเฮาอะมีโรคประจำตัวหยังหรือบ่ แล้วก็มีแบบว่าแพ้ยาหยังหรือบ่เนาะ เฮาก็บอกเพิ่นไปว่าบ่มีหยัง แล้วบัดนี้หมอเพิ่นก็ทำการกวดให้เบิดทุกอย่างเนาะ ว่าเฮามีแข้วแมงหรือว่ามีหินปูนหลายหรือบ่เนาะ แต่ว่าของสาวบ่มีหยัง แล้วบัดนี้หมอเพิ่นก็เบิ่งฟันคุดให้เฮาเนาะ ว่าฟันคุดเฮาหั้นจั่งใด เพิ่นก็บอกว่าต้องผ่า เฮาก็ทำใจนะว่ามันต้องผ่าแหละ <laughs> แล้วหมอเพิ่นก็แจ้งราคามาเนาะ เฮาก็ตกลงผ่านะ แล้วบัดนี้หมอเพิ่นก็จะสักยาชาให้เนาะ ตอนเพิ่นสิสักยาชา <laughs> ตอนนั้นยังบ่ทันได้เตรียมใจ <laughs> แล้วพอบัดนี้หมอเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวจะสักยาชาให้เนาะ แล้วค่อยไปเอ็กซเรย์นะ แล้วบัดนี้หมอเพิ่น ตอนแรกเฮาก็คิดว่ามันจั่งใดมันก็เจ็บเนาะ แล้วพอเอาไปเอามาตอนหมอสักยาชาให้นะ มันก็บ่เจ็บอย่างที่คิดเนาะ มันก็โชคดีไปที่แบบว่าหมอเพิ่นมือเบาเนาะ เฮาก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเฮา <laughs> แล้วพอเพิ่นสักยาชาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วเพิ่นก็พาเฮาไปเอ็กซเรย์แข้วนะ เพื่อเบิ่งว่าฮากแข้วของเฮาหั้นนะ ว่ามันตรงหรือว่ามันงอเนาะ แล้วบัดนี้พอเอ็กซเรย์แล้วเรียบร้อย หมอเพิ่นก็ให้เฮาเบิ่งนำกันเนาะว่าฮากแข้วของเฮาหั้นนะมันงอเนาะ แล้วสาวก็คิดในใจว่าจั่งใดมันก็คงจะเหิงหั้นนะ เหิงในการแบบว่าเอาออกหั้นนะ แล้วบัดนี้ แล้วหมอก็จะถามเฮาเนาะว่ามันชาหรือยัง เฮาก็บอกว่ามันชาแล้ว แล้วเพิ่นก็ทำการทดสอบนะว่ามันชา มันชาเท่าที่เพิ่นจะผ่าออกได้หรือยังเนาะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เบิ่ง เบิ่งแล้วมันก็ว่ามันได้แล้วนะ แล้วเฮาก็นอนลงเนาะ แล้วเพิ่นก็ทำการผ่านะ สຽงทุกอย่างที่หมอเฮ็ดเฮาได้ยินเบิดเนาะ แล้วหมอก็จะบอกว่า ถ้าว่ามันเจ็บแฮงก็ให้ยกมือบอกเด้อ เพิ่นว่า มันก็บ่เจ็บเนาะ แต่ว่ามันก็มีแบบ มันสิมีแค่ตึงๆ อย่างเดียวหั้นนะ เพราะว่ามันเป็นยาชาเนาะ มันบ่แม่นยาสลบที่จะบ่รู้สึกเลยนะ <laughs> ນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວບາດນີ້ພໍຜ່າໄປສັກພັກໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວສາວໃນຄວາມຮູ້ສຶກຫັ້ນນະ ມັນເຈັບເນາະ ຕອນຮູ້ສຶກວ່າມັนກໍເຈັບ ແຕ່ມັນກໍທົນໄດ້ເນາະ ຕອນທີ່ໝໍເພິ່ນເອົາຄີມດຶງແຂ້ວເຮົາອອກມາຫັ້ນນະ ແລ້ວບາດນີ້ມັນດຶງຈັ່ງໃດມັນກໍຍັງບໍ່ອອກເນາະ ເພາະວ່າຮາກມັນງໍນະ. ແລ້ວບາດນີ້ໝໍເພິ່ນກໍຄ່ອຍໆເຮັດນະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຢ້ານຮາກມັນຫັກເນາະ. ແລ້ວບາດນີ້ເພິ່ນກໍດຶງໃໝ່ນະ ແລ້ວມັนก็ออกเนาะ ตอนที่มันออก โอ้ <laughs> ດີໃຈແຮງອີ່ຫຼີເນາະ ທີ່ມັນອອກໄດ້ຈັກເທື່ອນະ ເພາະວ່າຕອນແລກສາວຄິດວ່າມັນຊິເຫິງນະ ແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ເຫິງຢ່າງທີ່ຄິດເນາະ ເພາະວ່າໝໍເພິ່ນກໍເກັ່ງນະ. ແລ້ວບາດນີ້ພໍໝໍເພິ່ນເອົາອອກແລ້ວລຽບຮ້ອຍເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກໍຈະທຳການຫຍິບຫັ້ນນະ ແຂ້ວເຮົາເຫຼັ້ມໃຫຍ່ເນາະ ໝໍເພິ່ນກໍບອກວ່າຕ້ອງຫຍິບ ສາວກໍຫຍິບໄປສອງເຂັມເນາະ ເພາະວ່າຮູມັນໃຫຍ່ຫັ້ນນະ. ແລ້ວໝໍບອກວ່າຖ້າເຮົາບໍ່ຫຍິບ ດຽວເວລາເຮົາກິນເຂົ້າແລ້ວເສດອາຫານມັນຊິຕົກໄປໃສ່ ແລ້ວມັນຊິເຮັດໃຫ້ເຮົາປວດແທນເນາະ. ແລ້ວບາດນີ້ພໍໝໍເພິ່ນຫຍິບອີ່ຫຍັງແລ້ວລຽບຮ້ອຍເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກໍໃຫ້ເຮົາກັດຜ້າກອດໄວ້. ໝໍບອກວ່າຢາຊາມັນຊິອອກລິດຢູ່ປະມານ 1 ເຖິງ 2 ຊົ່ວໂມງເນາະ ໃຫ້ເຮົາກັດຜ້າກອດໄວ້ແໜ້ນໆ ແລ້ວກໍກືນນ້ຳລາຍເນາະ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາກັດຜ້າກອດບໍ່ແໜ້ນ ແລ້ວກໍບໍ່ກືນນ້ຳລາຍນະ ກາຍເປັນວ່າເລືອດທີ່ໝໍເພິ່ນຫ້າມໃຫ້ເຮົາແລ້ວຫັ້ນນະ ມັນຊິອອກ ແລ້ວມັນຊິກາຍເປັນເຮົາຊິ ຈາກທີ່ຕອນແລກເຮົາຊິກືນນ້ຳລາຍເນາະ ກາຍເປັນເຮົາຊິກືນເລືອດແທນນະ. ເພິ່ນກໍເລີຍບອກວ່າ ເພິ່ນກໍຢ້ຳຫັ້ນນະວ່າ ໃຫ້ເຮົາກັດຜ້າກອດແໜ້ນໆ ແລ້ວກໍພະຍາຍາມກືນນ້ຳລາຍໃຫ້ມັນໄດ້ເນາະ. ແລ້ວໝໍກໍແນະນຳເນາະວ່າ ຫຼັງຜ່າຟັນຄຸດແລ້ວເຮົາຕ້ອງປະຕິບັດໂຕຈັ່ງໃດແດ່ເນາະ. ເພິ່ນກໍຈະບອກວ່າໃຫ້ລ່ຽງຂອງເຜັດ ແລ້ວກໍຂອງຮ້ອນເນາະ ແລ້ວກໍພວກແອລກໍຮໍນະໃຫ້ລ່ຽງເນາະ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາໄປກິນແອລກໍຮໍນະ ຫຼັງຜ່າແຂ້ວແລ້ວຫັ້ນນະ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ເລືອດເຮົາບໍ່ເຊົາໄຫຼນະ. ແລ້ວບາດນີ້ເພິ່ນກໍຈະຈ່າຍຢາມາໃຫ້ເຮົາເນາະ ວ່າໃຫ້ເຮົາກິນຢາແກ້ອັກເສບໃຫ້ມັນເບິດເນາະ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາກິນຢາບໍ່ເບິດ ດຽວມັນຊິແບບວ່າດື້ຢານະ ດຽວຮ່າງກາຍເຮົາຊິດື້ຢາເນາະ. ເພິ່ນກໍບອກວ່າໃຫ້ກິນໃຫ້ເບິດ. ສ່ວນຢາແກ້ປວດ ຖ້າເຮົາບໍ່ປວດ ເຮົາກໍບໍ່ຕ້ອງກິນ. ພໍອອກຈາກຫ້ອງໝໍເນາະ ແລ້ວເຄົາເຕີເພິ່ນກໍຈະຢ້ຳເຮົາອີກເທື່ອໜຶ່ງນະວ່າ ດຽວໃຫ້ເຮົາມາຕັດໄໝພາຍໃນ 7 ມື້ເນາະ. ແລ້ວພໍແລ້ວລຽບຮ້ອຍເນາະ ພໍສາວຈ່າຍເງິນຈ່າຍຫຍັງແລ້ວລຽບຮ້ອຍ ສາວມາເຮືອນເນາະ. ບາດນີ້ສາວກະມາເຮືອນໄດ້ປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກະຄາຍຜ້າກອດທີ່ເຮົາກັດໄວ້ຫັ້ນນະຖິ້ມ ເພາະວ່າເລືອດຂອງສາວມັນຢຸດໄຫຼແລ້ວເນາະ. ແລ້ວບາດນີ້ສາວກໍມາກິນຢາເລີຍນະ ເພາະວ່າກັນໄວ້ກ່ອນ ຢ້ານປວດ <laughs> ກັນໄວ້ກ່ອນຢ້ານປວດເນາະ. ສາວກໍເລີຍກິນຢາໄປກ່ອນເນາະ. ແລ້ວມັນກະພໍຕົກກາງຄືນມາປະມານສັກທ່ຽງຄືນນະ ມັນກໍຮູ້ສຶກປວດອີກນະ ແລ້ວສາວກໍຕ້ອງລຸກມາກິນຢາອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ແລ້ວບາດນີ້ກິນຢາແລ້ວ ແລ້ວກໍນອນເລີຍເນາະ. ແລ້ວຕອນເຊົ້າມາອ້າປາກບໍ່ໄດ້ <laughs> สาวอ้าปากบ่ได้เนาะ ว่าอ้าได้แค่นิดหนึ่งนะ อ้าได้ส่ำพอเอาบ่วงเข้าไปได้เนาะ
เฮาก็ตกกะใจเนาะว่าเฮาสามารถอ้าปากได้ส่ำนี้นะ แล้วพอผ่านไป 3-4 มื้อเนาะ เฮาก็ค่อยๆ อ้าปากได้คือเก่าหั้นนะ
ພໍຄົບອາທິດໜຶ່ງເນາະ ສາວກໍໄປທຳການຕັດໄໝຫັ້ນນະ ແລ້ວກະໝໍເພິ່ນກໍບອກວ່າ ແຜມັນກໍປົກກະຕິດີ ບໍ່ມີບັນຫາຫຍັງເນາະ ກໍໂຊກດີໄປເນາະ ຄັ້ງແລກທີ່ໄປຜ່າເນາະ. <laughs> ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຂອງຄົນອື່ນໄປຜ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຖ້າວ່າເປັນຈັ່ງໃດກໍຄອມເມັນມາບອກກັນຂ້າງລ່າງໄດ້ເນາະ. ແລ້ວສາວກໍມາເລົ່າປະສົບການເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະ ໃຫ້ຟັງວ່າ ໄປຜ່າຟັນຄຸດຄັ້ງແລກມັນເປັນຈັ່ງໃດແດ່ ແລ້ວກໍເຮົາຕ້ອງຮັກສາໂຕຈັ່ງໃດແດ່ເນາະ.